แฟลกซีดเนี่ยมันคืออะไรเนาะ แฟลกซีดคืออะไร วิธีกินกินยังไง มีประโยชน์ยังไง คนเป็นเบาหวานกินได้ไหม โอ้โห ฉันเป็นโรคหัวใจ มันช่วยป้องกันมะเร็งได้จริงเหรอ อะไรเงี้ย วันนี้มาค่ะ เอ้ย มีไขข้อข้องใจ แล้วก็มีอ่าบอกวิธีการกินนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ แฟลกซีดนะคะ คือตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เราไปดูกันเลยว่าเราจะมีวิธีการกินยังไง แล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ย คือช่วยอะไรเด่นอะไรนะคะ ทำไมต้องกินนะคะ ทำไมเขากินดี ไปดูกันเลยว่าทำยังไง เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ มันเป็นแบบเมล็ดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบเป็นแบบที่เขาบดมาให้แล้ว ซึ่งจริงๆนะคะ ฟังจาก คุณหมอแนะนำมาอย่างเงี้ย เขาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะควรจะซื้อแบบเป็นเมล็ดแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าโอเมก้านะคะ ที่มันอยู่ในเมล็ดเนี่ยมันยังคงอยู่ แต่ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราเก็บไม่ดีเนี่ยไอโอเมก้าสามหรือสารอาหารไปนะคะ มันไม่เท่าเดิมนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเก็บไม่ดีอ่ะมันก็จะแบบเป็นหืนนะเนาะ เออ คือแบบต้องเก็บให้ดีเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นเอาไว้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นผง เดี๋ยวจะเทให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าไอตัวผงเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือมันบดมาแล้วแหละนะคะ นี่ การทานแฟลกซีดนะคะ ต้องทานแบบบดนะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็เอาไปโรยในข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ไปโรยในข้าวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะฉีกให้ดูว่าเป็นเมล็ดมันเป็นยังไง คล้ายเม็ดกระถินเล็กๆอ่ะ เออ เนี่ยนะคะ นี่ นี่ก็คือเมล็ดเจียนั่นเอง แต่เวลาที่เราจะทานจริงๆอ่ะ เราต้องทำให้มันแตกนะคะ ถ้าไม่แตกเนี่ย เราไม่สามารถเคี้ยวไอ้ตัวนี้ให้ละเอียดได้ เราต้องทำให้แตกก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมาลองเคี้ยวดูว่าเคี้ยวออกไหมนะคะ นิดนึง ดูว่าเคี้ยวออกไหม คือมันแข็งนะ อือหือ เราไม่สามารถกินอันเนี้ยแล้วแบบว่าเราจะเคี้ยวได้ละเอียดอะ เราต้องทำให้แตกจริงๆ ไม่สามารถที่จะเคี้ยวละเอียดอะนะคะ ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดอะตัวในเนี้ยมันก็จะไม่แตก เราก็จะไม่ได้รับสารอาหาร แล้วก็บางคนอาจจะแบบไปอืดในท้องได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้แตกก่อนมาค่ะ มาตำกันต่อทุกคน
นี่นะคะ เราก็มี ครกนิดนึงนะคะ อ่ะ เอ้ยใช้กินก็ เอ้ยจะทำตำกินเฉพาะเท่าที่เอ้ยกินก็คือนี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย แค่นี้พอนะคะ อันนี้ก็คือเก็บไว้ให้อย่างดีนะคะ แล้วก็มากินได้ทุกวันวันละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ แล้วก็ตำนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะตำ เห็นไหมคะว่าเม็ดมันแข็งอ่ะ เราไม่สามารถจะเคี้ยวได้อ่ะ เราต้องตำนะคะ ถามว่าจะต้องทำให้มันแบบสุกก่อนไหมไม่จำเป็น เพราะว่า
มาดูคุณค่าและประโยชน์จากเมล็ดแฟลกซีดกันดีกว่านะคะ คุณค่าที่ว่าปลอดภัยกว่าฮอร์โมนทดแทนอีกนะคะ มันช่วยบรรเทาอาการวัยทอง ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง ยับยั้งมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มะเร็งรังไข่และมะเร็งเต้านม อันนี้นะคะได้รับงานวิจัยมาจากเมืองนอกนะคะ และช่วยดูแลสุขภาพกระดูกของผู้หญิงวัยทอง ช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะมันมีทั้งตัวที่สามารถละลายน้ำได้และก็ไม่ละลายน้ำได้ มันจะช่วยไปดูดไขมันและน้ำตาลในเลือดนะคะ ขับออกมาทางอุจจาระนะคะ และเป็นและมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ยไม่แก่ด้วยนะคะ และช่วยลดไขมันในเลือดได้ทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง
นะคะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ตำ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  นี่นะคะ นี่ โอเมก้าสามเต็มๆค่ะ เตรียมทานนะคะ เราสามารถเอาไปทานกับ อะไรก็ได้ โรยข้าว เดี๋ยวจะเอ้ยจะมากินให้ดูนะคะ ว่าเอ้ยกินยังไง
คือกับข้าวของเอื้อยนะคะ ที่จะกินมื้อนี้นะคะ และก็จะเอาแฟลกซีดนะคะ มาโรยไปในข้าวแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตามเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะก็เอามาโรยเลยค่ะ เอามาโรยเลย
ในข้าว โรยในข้าว โรยในข้าวเลยอย่างนี้เลย แล้วก็กิน ใน
มันน่าอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็กินเห็นไหมคะนี่ กับ ห่อหมกนะคะ ลดความอ้วนบ้างนะคะ กินอาหารดีๆต่อสุขภาพบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราต้องกินของอร่อยบ้าง อืม อืม อร่อยเลยอ่ะ กินง่ายแบบมีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนนะคะ ควรทานแฟลกซีดนะคะ ไปหาทานกันนะคะ ได้ไม่ยากนะคะ Lazada Shopee มีหมดเลยนะคะ นี่ อืม ข้าวแฟลกซีดจ้า อื้อหือ อร่อย แถมมีคุณค่าเยอะมาก
เอ้ยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนมากนะคะ ไปหาทานแฟลกซีดกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องยายเอื้อยมาบอกด้วยนะคะ ยายเอื้อยแชร์เคล็ดลับสุขภาพ สามสิบ บวกบวกนะคะ รับรองว่าคุณจะได้เคล็ดลับดีๆมากมายในการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย